อืม
ส่วนสถานประกอบการที่2ที่เราตรวจทุกวันนะครับแต่ไม่ค่อยได้ออกข่าวนะครับ ก็คือล้งผลไม้ครับ
อืม
ที่โป่งน้ำร้อนกับสอยดาวเราตรวจล้งลำไยนะครับตอนนี้เก็บลำไยกันแล้วนะครับ
ใช่
ก็จะมีสายเก็บใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
สายคัดสายแพ็คนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็จะมีกลุ่มแบ่งออกเป็นประมาณ2กลุ่ม3กลุ่มหลักนะครับตอนนี้เราก็เข้าไปตรวจเนื่องจากกลุ่มเก็บลำไยเนี่ยเดินทางเยอะเดินทางไปทั้งสระแก้วเดินทางมาจากกลับใต้ก็มีนะครับแล้วก็มาเริ่มเก็บลำไยที่ในจันทบุรีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สุ่มตรวจนะครับแต่วิธีการตรวจในสถานประกอบการแบบนี้เนี่ยเจ้าของสถานประกอบการนั้นต้องออกค่าใช้จ่ายใน ATK เอง
ครับ
นะครับเหมือนตลาดที่เราตรวจที่สวนมะม่วงตลาดโบลิ่งนะครับ
อืม อืม
แต่เจ้าหน้าที่เราไปช่วยตรวจให้
ครับ
นะครับแล้วก็พบแล้วก็กักตัวนะครับ
ครับ
แต่ถ้าสมมติพบจำนวนมาก
อืม
เราก็ปิดล้อมเลยครับ เขายังทำงานได้ นะครับเขายังทำงานได้แต่ไม่ให้ออกมา
<chuckles>
นะก็หาคนที่ไม่ติดเชื้อออกไปเก็บแล้วก็มาส่งเขาข้างใน
ครับ ครับ
นะครับเขาเลยทำ bubble and seal นะครับ
อืมแต่ของ
อันนี้ก็จะเป็นมาตรการต่อไปให้เศรษฐกิจเดินได้
ครับ
นะครับแล้วก็เราสามารถลดการระบาดได้นะครับ
ครับอันนี้ของเรายังไม่ถึงนั้นถึงมาตรการนั้นยังไม่ถึง
ใช่ครับ ตอนนี้เราเจอใช่ครับตอนนี้เราเจอปลายครับ
อืม
เราตรวจแล้วไปประมาณสัก 30-40 โรงนะครับ
ครับ
นะฮะเจอประมาณทั้งไม่เกิน4รายใน1 โรง
อืม ครับ
ตรวจเป็นร้อยนะครับ
อืม
400-500 คนครับ
ครับ
ต่อ1โรงเนี่ยนะครับ
อืม
ก็พบแค่ 3-4 รายเพราะนั้นก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่เราสามารถแยกเอาผู้ติดเชื้อออกมาได้เขาก็ไม่กระทบกับแรงงาน
ครับ
นะครับแต่ถ้าครับผม
การตรวจยังต้องคงตรวจเชิงรุกในคลัสเตอร์ในอื่นๆในสถานที่อื่นๆต่อไปอีกใช่ไหมฮะเชิงรุกต่อไป
ไม่เคยหยุดครับ <laughs> ต้องบอกไว้ก่อนไม่เคยหยุดครับ
อ๋อ <laughs> ฮะ
เราเจอที่ไหนเราก็เดินตามเข้าไปตรวจนะครับ
อืม
อย่างที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยอย่างโรงน้ำแข็งเนี่ยเราก็ลุกเข้าไปตรวจนะครับทุกโรงน้ำแข็ง
อืม
นะครับเจอโรงน้ำแข็งที่ไหนผมบอกเจ้าหน้าที่เลยว่า mark ไว้ก่อนเลยนะทำกากบาทไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปทีเดียวเลยนะครับให้เขาว่างนิดนึงแล้วก็เข้าไปตรวจเลย
อืม
นะครับ อันที่สองก็คือเราก็ทำมาตามมาตรการ ของประกาศของจังหวัดนะครับตอนนี้เราก็ติดต่อตามห้างสรรพสินค้าต่างๆสถานประกอบการนะครับ พวกห้างสะดวกซื้ออะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืม
ว่าเราจะดำเนินการตรวจนะตามประกาศของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านก็เตรียมชุดตรวจไว้ท่านพร้อมกันเมื่อไหร่ก็ระดมพนักงานมาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปตรวจให้
ครับ
นะครับ
อืม
การพบผู้ติดเชื้อก็ดึงออกมานะครับ
ครับ อืม
อันนี้ก็จะเป็นสถานประกอบการถัดไปที่กำลังจะดำเนินการครับ